เรื่องราวที่เขาว่ากันว่าแตกตื่นจริงๆนะครับ
อืม
ที่จังหวัดสมุทรปราการโอ้โหอกสั่นขวัญแขวน
หือ
ชาวบ้านเขาเจอกับศพลอยน้ำมาติดอยู่ใต้ถุนร้านอาหารส่งกลิ่นเหม็นชาวบ้านตกอกตกใจเลยทีเดียวครับ พากันไปที่นี่ครับโอ้ยได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยครับ ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
อุ๊ย
ไม่ช่วยได้ยังไงล่ะครับไปถามคนนี้คุณพี่ทวีศักดิ์มูลจักรเป็นพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการคือแกเล่าว่าพบกับห่อพลาสติกสีขาวลักษณะเป็นมัดๆคล้ายกับศพ
อุ๊ย
มันส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วถามมาไงพี่ทวีศักดิ์ก็ไม่รู้ว่า อยู่ๆมันก็ลอยมาติดอยู่ใต้ถุนร้านที่พี่แกทำงานอยู่เดี๋ยวให้เห็นเดี๋ยวได้ดูตามภาพคุณผู้ชมครับเห็นแล้วมันน่าตกใจจริงๆเพราะดูยังไงยังไงเห็นไกลๆก็ยังคิดเลยว่ามันต้องเป็นศพ
นี่ไง
ศพแน่ๆเนี่ย
อุ๊ย
อุ๊ยน่ากลัว
คุณจะคิดว่ามันเป็นอะไรล่ะครับ
ขนลุก
โอ้แล้วมันลอยมา ในแม่น้ำแบบนี้คดีใหญ่แน่นอนโทรตามตำรวจเลย
ค่ะ
คุณตำรวจก็มาทันทีนะครับมาพิสูจน์กันว่ามันคืออะไรเมื่อเจอแบบนี้กลิ่นมันโชยแล้วนะ ขออภัยคุณผู้ชมที่รับประทานอาหารอยู่จริงๆแต่ต้องเล่าต่อพอมาถึงก็ต้องเปิดห่อพลาสติกออกมา
ปรากฏว่า
โอ้โห บ้าจ้าแม่เจ้า
แม่เจ้า
มันคือ
เฮ้ย ตัวเงินตัวทอง
ฮะ
เฮ้ย
มันคือซากศพตัวเงินตัวทองครับก็ขึ้นอืดแล้วล่ะลักษณะ
เหรอ
เห็นแล้วก็น่าสงสารมันนะคือตอนแรกก็โล่งใจที่ไม่ใช่ศพแต่
อื ม ค่ะมันก็ศพแหละ
ก็รู้สึกสงสารว่ามันคือศพตัวเงินตัวทอง
เออไม่ใช่ศพคนแต่มันก็เป็นศพสัตว์ที่มันก็มีกลิ่นเหม็นน่ะ
เอาไปลองฟังคุณพี่ทวีศักดิ์แกพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับ
เหรอแล้วไม่กลัวตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นก็รู้สึกกลัวนะฮะถึงถอยมาพอมาดูสังเกตดูว่ามันเหมือนกับส่วนหัวส่วนกลางลำตัวส่วนเท้าเหมือนศพอะฮะมันห่อศพเลยมันห่อศพเลย
มันห่อศพเลย
ห่อศพ
อ้าว
อืม
ใช่ไหมมันเหมือนจริงๆอ่ะ
เหมือนจริงเนี่ยใหญ่ด้วย
โอ้แล้วโอ้โหตัวไม่ใช่เล็กๆนะครับ
ค่ะ
เอายังไงซะก็อย่างที่บอกสบายใจได้หน่อยไม่ใช่ศพมนุษย์แต่
เออ
ค่ะ
มันเป็นศพของตัวเงินตัวทองเอาก็เห็นแล้วก็เวทนามันนะก็แผ่ส่วนบุญอุทิศส่วนกุศลให้มันแล้วกัน
สาธุ ไปสุขเป็นสุขเถิด
อืม
นะอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
อย่าได้
ส
เลย
หมาย
าธุ
ถึงเจ้าตัวเงินตัวทองที่ตายไป
ใช่ค่ะแผ่ส่วนบุญให้มัน
โอ้งี้ก็สบายใจขึ้นมาหน่อย